ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา จะนำพาให้เรายากจนเนาะครับ สบายดีมีสุขพี่น้องปองป่ายสุขขู่สุขคนนะครับ วันนี้เนาะบ่าวแอดกสิพามาเที่ยว มาเยี่ยมมาชมเนาะครับคอกหมูป่าบ้านๆอยู่บ้านอะไรเนาะครับเนาะไปหาไผเนาะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับอ่าคนที่กำลังมองหาอาชีพเสริมเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเนาะครับ วันนี้จะไปดูคอกหมูป่าบ้านกับพี่น้อยอีกแล้วเนาะครับ อีกเจ้าหนึ่งเนาะครับ เพิ่นก็เลี้ยงอ่ายาวนานมาทั้ง สามสี่ ปีได้เนาะตามมาเบิ่งมาชมนำกระบ่าวแอดเนาะครับเนาะอ่าก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่จังหวัดนครพนม เป็นลูกเป็นหลานเนาะครับเนาะคือเก้าไปเยี่ยมไปยามคอกหมูป่านำบ่าวแอดกันเนาะครับไปไถ่ไปถามหาแนวทางเนาะครับเนาะความเป็นอยู่การอยู่การกินเพิ่นเลี้ยงสายพันธุ์หยังเนาะตามบ่าวแอดมาครับ ตามไปเบิ่งกันพี่น้องตามมาตามมาครับ เนี่ยบ่าวแอดก็จะพามาเยี่ยมมายามผู้ใดเนาะครับเนาะอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันคุณพี่ชื่อหยังเนาะครับ
อ่า พิทักษ์ คัตจันทร์ครับ
อ่า อยู่บ้านใดเนาะ
อยู่บ้านคำพีน้อยครับ
ตำบลคำพี
ตำบลคำพี อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมครับ
ครับ การเลี้ยงหมูป่าเนี่ยของพี่เอ่อเลี้ยงหมูป่าพันธุ์หยังเนาะครับ
อ่า หมูป่ามาจากภูพานนะครับ
โอ้ไปเอาภูพานมาเลยโดยตรงเลยเนาะครับ
ครับ จากภูพานโดยตรงเลย
อ่ามื้อนี้บ่าวแอดก็จะพาให้พี่ อ่าพาเยี่ยมไปยามคอกหมูเนาะเลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาติเลยเนาะครับเนี่ยอยู่ในหลังบ้านแบบง่าย
ครับ ใช่
ๆ แบบ คือบ่าวแอดมองมาเนี่ยบ่รู้เลยว่ามีหมูป่าเนาะครับ ตามไปเบิ่งไปชมกัน แล้วก็บ่าวแอดก็อยากรู้จักในการอ่ากินอยู่เป็นจั่งใดมันง่ายยากส่ำใดเนาะครับ อ่า เพื่อจะเป็นแนวทางให้แก่กับอ่าคนที่เพิ่นอยากมาศึกษาเนาะอยากมีอาชีพเสริมเนาะนอกเหนือจากที่บ้านเราก็มียางพาพาลงพาราเนาะครับ มันแบบปิดหน้ายงหน้ายางไปแล้วเราสิเฮ็ดหยังเนาะครับเนาะตรงนี้ก็เป็นอาชีพได้เลยเนาะครับเนาะอาชีพเสริมเนาะครับเนาะตามมาครับพาพาผมไปเบิ่งหน่อยครับ คุณพี่อันเอ่อเลี้ยงหมูป่าพันธุ์ <coughs> พันธุ์พันธุ์หยังครับเนี่ย
อ่า มาจากภูพานโดยตรงเลยครับภูพานแท้โดยตรงเลย
อืม ครับ
อ่า เพราะว่าหมูพาน อ่า หมูป่านี้ออกจากภูพานคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ตรงข้างของมันนะครับจะมีลายแสกเห็นบ่
ครับๆครับ
ลายแสกเห็นบ่ แสกข้างมาเลยจาก
อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลืย
ม
ถ้าปกติมันจะบ่ บ่มีครับ ถ้าเป็นพันธุ์ผสมนะ
ครับ
อ่า อันนี้เป็นพันธุ์แท้
โอ
อ่า
้
ถ้าพันธุ์ผสมมันจะบ่มีลายแทรกตรงข้างมันเห็นบ่ ลูกมันเห็นบ่
เลี้ยงง่ายบ่ครับ
อ่า ก็เลี้ยงกับธรรมชาติ กึ่งธรรมชาติ
อื
แล้วก็บวกกับอาหารของเราเนี่ย
ม
เศษอาหารพวกผักหญ้าพวกหยังอะไรเนี่ย
โอ้ กินแบบง่ายๆเนาะครับ
กินแบบง่ายๆ แบบสบาย
อันนี้ได้ ได้จักเดือนแล้วครับแล้วคลอดเนี่ย
ๆอันนี้ประมาณเดือน เดือน เดือนกว่าๆครับนี่ เดือน
อืม
ประมาณสามสิบสี่สิบมื้อนะประมาณนี้
มีแม่พันธุ์จักโตครับ พี่ พี่ทัก
แม่พันธุ์อยู่นี่ก็ประมาณหกโตครับหกเจ็ดโตนี่แหละ
อืม จักปีแล้วเลี้ยงมาเนี่ยนะครับ
อ่าประมาณสามปีกว่าแล้วครับ
อืม
สี่ปีได้ละ
คอกก็คอกแบบ
แบบง่ายๆอ่าง่ายๆ
อ่า ง่ายๆเนาะครับ เนี่ย อันนี้แม่พันธุ์บ่ครับ
อ่านี่แม่พันธุ์นี่อ้วนนี่อ้วนโพดนี่บ่ได้นี่
อืม
<laughs> อ้วนเกินไป
มาเลี้ยงหมูป่าไม่ต้องอ้วนเนาะครับ
ไม่ต้องอ้วนนี่แบบนี้นี่แม่พันธุ์นี่แบบนี้นี่
อืม ต้องผอมๆ
นี่ไงนี่แบบนี้นี่
อืม ต้องผอมๆนะครับ
อ่าเนี่ยแบบนี้นี่แม่พันธุ์อ่า
ลูกดก
อ่าลูกกากับธรรมดาครับเพราะว่าเจ็ดแปดโตจากสูงสุดครับตัวนี้
อืม เนี่ย หมูป่ามันจะบ่ออกลูกดกคือหมูเหมยซานเนาะครับเนาะ
แม่นเหมยซานนี่สิบตัวขึ้น
ครับ เนี่ย
อันนี้ว่านี่ก็ดกว่าดกได้หกตัวห้าหกตัวนี่ดกได้นี่
เออ นี่นี่ถือว่าดก ตามธรรมดาสามสี่โตผมเห็นเนาะ
ดก สามสี่ตัวหมดเท่านั้นหมูป่า
ครับ เนี่ย
พอได้ออกมาปุ๊บนี่ถ้าเกินประมาณสี่ห้าตัวปุ๊บถ้าว่าอยู่ของมันเองมันมันจะกินคู่ลูกของมันเองอ่า
อืม มันจะอาหารอยู่กับ
อยู่ประมาณประมาณสี่ห้าตัวสูงสุดนี่แค่นี้ประมาณนี้
อืม เพิ่นจะกินลูกเพิ่นเนาะ
ถ้า ถ้าเกินนั้นก็คือกินเลย
อืม นี่ก็เป็น
อืม
นี่ความรู้ใหม่นะครับตรงเนี้ย
มันมันมันเป็นธรรมชาติของมัน
เพราะว่ามันจะเอาอยู่แบบประมาณตรงนี้เนาะครับ
แม่น
จำกัดเนาะ
จำกัดเท่าที่มันมันเลี้ยงได้
บ่ บ่ได้ท้องนะครับ ตัวนี้เนาะ
บ่บ่ได้ท้องครับตัวนี้ครับ
อืม
บ่ท้องบ่ท้องจะโตมันแต่คลอดลูก
เบิ่งเนี่ยเพิ่นเลี้ยงเบิ่งเนี่ยป่าพงป่าไผ่เพิ่นเฮ็ดคอกบ้านๆเด้พี่น้อง เนี่ย ง่ายๆเองเดะ เนี่ย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่ครับเนี่ย
อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้สามสี่ปีห้าปีเลยนี่
อืม
ห้าปีเลยนี่
เอ่อ อายุการของหมูป่านี่จักปีครับ
มันปกติมันก็ต้องถ้าเลี้ยงดูถ้าธรรมชาติถ้าบ่มีขามันก็มันก็เกินสิบปีขึ้นไปนะ
อืม ขนมันก็เป็นสีคักแท้อันนี้นะ
อ่าถ้ามันหายปุ๊บเวลาขนมันจะสั้นขึ้นนะตรงตรงหลังมันเนาะ
อืม
มันจะหายเบิ่งมาเบิ่งเบิ่งสันเบิ่งไล่ไล่มัน
คักเดี๋ยวให้พี่พี่ทักเบิ่งเนี่ยเพิ่นเลี้ยงแบบง่ายๆเลยนะครับเนาะ
หายปุ๊บมันก็ดู
เนี่ย
ถ้ามันถ้ามันถ้ามันเครียดขึ้นมาปุ๊บขนตรงสันของมันมันมันจะพองขึ้นมาเลยพองหลังขึ้นมาเลย
มัน มันมีหลายสายพันธุ์เนาะครับเนาะหมูป่าเนาะ
แม่น แม่นครับหลายสายพันธุ์
อืม อันนั้นไอ้ตัว ตัว ตัวนี่
ตัวนั้นพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์
เก่าๆเลยตั้งแต่แรกๆแล้วครับประมาณ
อืม
ห้าหกปีแล้วครับตัวนั้นหกปีเจ็ดปีแล้วครับ
เดี๋ยวเอาเหมยซานมาผสมนะ
เกือบสิบปีแล้ว
ไอ้ทับ เอ่อ น้ำเท่าใดครับเนี่ย แม่นเอาไปทับ
อ่าบ่บ่เคยบ่เคย
บ่เคยเอาไปทับบ่
<laughs> บ่เคยทับบ่ได้
อ๋อ
ส่วนมากมันจะเลี้ยงธรรมชาติของมัน
ครับ
อ่า
เนี่ยก็จะเป็นแม่พันธุ์เด้อพี่น้องเนี่ย เนี่ย
อันนี้ตัวนี้ลูกมันที่มันได้ออกมาแล้วคือตัวนี้
เนี่ยจะไปดูกันอีก เพิ่นเลี้ยงแบบบ่าวแอดมาเห็นกึ่งธรรมชาติเด้อพี่น้อง
มีก่อไม้ก่อต่อเห็นบ่มันหากินเองของมันเห็นบ่
เนี่ย มันหากินเอง เพิ่น เพิ่นเลี้ยงแบบต่างปล่อยเนาะครับ
อ่าต่างปล่อย
อืม
เนี่ยธรรมชาติหมูป่ามันเป็นนี้แค่นี้ลูกมัน
เนี่ยธรรมชาติมันน่ะ มันจะผอมมันได้ลูกเนาะ
แน่น
ลูกน้อยเนี่ย
อ่าเป็นในนี้ครับนั่นคือลูกออกแล้ว
อืม
ลูกออกแล้วมันจะอ้วนบ่มีลูก
เพิ่นจะปล่อยไปตามนั่นเลยป่าไม้เลย
ป่าไม้นี่แหละ
เนี่ย
แต่เฮ็ดคอกอ้อมรอบ
คักหลายนะพี่น้องเนี่ย เนี่ย แล้ว อ่า ถ้ามีคนสนใจอยากได้พันธุ์ไปเนี่ย ปล่อยตัวเท่าใดครับ
อ่าส่วนมากอยู่นี่นะบ่ค่อยได้ขายแต่ว่า ถ้าเพิ่นส่วนมากก็เพิ่นเลี้ยงไปแค่เอาไป คือเป็นไปเป็นอาหารเนาะ
อืม
แค่นั้นแหละไปเป็นอาหารบ่ค่อยปล่อยเป็นอันแม่พันธุ์หรือพ่อพันธุ์
อ๋อ
เป็นอาหารก็โตขนาดนี้ก็ประมาณ อ่า ถ้าอยู่ในขนาดนี้ก็เกือบ สองพัน แล้วครับนี่ สองพัน ขึ้นนะครับ ประมาณนี้
จักเดือนแล้วครับนี่นะ
อันนี้มัน อันนี้เกือบสองเดือนแล้วลูกน้อยๆซุมนี้นะครับเกือืบสองเดือนแล้ว
อ ม สองพัน ขึ้นเนาะครับ
อันรุ่นอีกรุ่นหนึ่งตัวนั้นก็คือ สองพัน เกือบเกือบสามพันครับตัวนั้นนะอีกไม่บอกรุ่นขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง
อ๋อตัว ตัวกลางนี่แม่นบ่ครับ
แม่นกลางนะครับนั่นแหละ
สองตัวนั่น
อ่านั่นแหละจะบอกสังเกตหมูหมูป่าปุ๊บหางมันจะเป็นพั่ว
เออ
นะเห็นบอกเห็นบ่
ครับ
หางหมูวันเห็นบอกครับ เป็นพั่วนะเห็นบ่
พวกเนี้ย
หางของมันเห็นบอกครับเห็นบ่หางมันนะบ่เป็นพั่ว
เพิ่นจะเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะครับพี่น้อง เนี่ย
สังเกตเบิ่งครับหมูป่าถ้าหมูเหมยซานเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่มีลายตรงอันตรงข้างกระโตของมันครับ เป็น
ครับ
บ่มีลายเส้นนะครับ
อืม วันนี้จะพามาดู
มีลายเส้นถ้าหมูป่าแท้ก็คือมีลายเส้น
เนี่ยเพิ่นจะปล่อยเข้าไปนี่นะครับ
อ่า
จะมีลาย
ลายตรงข้างข้างข้างตัวมัน
เนี่ย บ่ได้เฮ็ดหยังมากมายพิถีพิถันหยังมากมายเนาะ เลี้ยงหมูป่าเสริมสร้างรายได้เนาะพี่เนาะ
แม่นครับ ส่วนมากก็คือผักหญ้าเฮา
ธรรมชาติ เออ
ผักใบไม้ใบตอกเฮาผักเกษตรผักอย่างเฮากินได้หมดคือสบายกินได้ง่ายๆ
ครับ อันนี้เพิ่นไปเอามาจาก อ่า พันธุ์มาจาก
ผู้
อ่า ภูพาน
ภูพานโดยตรงเลยครับ
ครับ
ของอยู่ห้วยห้วยเดียกห้วยเดียกภูพาน
อืม
มาจากของอ่าของหมูป่าโดยแท้เลยตัวนั้นนะ
ครับ จั่งใดคือคิดมา หันมาเลี้ยงหมูป่าครับ
อ่าอันนี้ก็คือหลานที่เป็นผู้พันอยู่เมืองสกล
อ๋อ
อ่าวันนี้เพื่อนเอาไปเลี้ยงไปเลี้ยงกับใน
มันออกลูก
ในในป่าแหละ
แม่แพร่พันธุ์หลายแล้ว อยากให้แบ่งมา
แม่นบัดนี้มันอ่าลูกน้องเพิ่นแหละย้ายย้ายบ่มีไผเบิ่งแล้วเลยเอาผมมาเลี้ยงสิบ่
พันธุ์ไว้ อ๋อ
<laughs> มันบ่มีไผเบิ่งอะ
การกินอยู่เด้ล่ะครับ
การกินอยู่ก็ก็เลี้ยงตามธรรมชาติแน่แล้วก็ห้ำของเฮาบ้านเฮาก็บ่ได้ให้หลายห้ำก็ดิ
ครับ ครับ
กับพวกใบไม้พวกอ่าเศษอาหารเฮาน่ะเศษผักเศษหญ้าในที่เฮาทิ่มเฮาหยังก็มาให้มันกินทิ่มได้เลยให้
ครับ อืม เวลามันติดสัดบัดนี้เราสิสังเกตแบบใดน้อครับ
อ่าตามหมูป่าถ้าเวลามันติดสัตว์ปุ๊บมันจะมีกลิ่นเนาะกลิ่นตัวกลิ่นตัวของมันจะแห้ง
ครับ อืม
กลิ่นตัวของกลิ่นของมันเวลาเราเดินย่างผ่านปุ๊บนี่กลิ่นของมันสิแห้งมีกลิ่นในตัวของมันเองมัน
อืม แล้วอวัย อวัยวะเพศก็บวมแดงเนาะ
แม่นถูกถูก
ตัวตัวเมียน่ะ
ถูก
แปลว่าเพิ่นพร้อมที่จะติดสัดแล้วตรงนั้นเนาะ
แม่น
เบิ่งแน่เนี่ยพี่น้องเพิ่นเลี้ยงปล่อยไปหลายซอกอะไรนะอ่าตลาดที่อ่าดีที่สุดเนาะครับ ที่
ส่วนมากบ่ฮอดตลาดนอกดอกแถวบ้านเฮาก็เหลือกินแล้วครับ
เห็นนี่เห็นไหม
อยู่บ้านเฮาก็พอพอว่าจะขายครับ
ช่วงเทศกาลเนาะแต่เนาะก็ฮอดปีใหม่
แม่นหน้าเทศกาลครับแม่น หน้าเทศกาลเขาจะมาเอาเลยครับจองไปโตไปโตไปโตไปเลยให้กินไปเลย
ครับ เนี่ยที่เพิ่นเลี้ยงไว้ตรงนี้ที่เพิ่นบ่ปล่อยเพราะหยังเนี่ยเพิ่นใกล้จะฮอดเทศกาลปีใหม่แล้วเนาะ
แม่น
คนต่างถิ่นต่างฐานที่ไปทำงานกรุงโถกรุงเทพมาเที่ยวบ้านเนี่ยเพิ่น
เออ อยากได้กัน
เออ ขานอกบ่ได้ค่อยได้ออกไปเลย
ไปได้เลยแต่ว่าจะ
เฉพาะในในหมู่บ้านหรือว่าบ้านใกล้เคียงของเฮาก็บ่พอกันเนาะพี่เนาะ
แม่นครับแม่น
เนี่ยเพิ่นจะเก็บไว้ตรงนี้เนาะเนี่ยเพิ่นเลี้ยงกึ่งธรรมชาติเลยนะพี่น้องเนี่ย เล่นไปตามธรรมชาติธรรมชาติของเพิ่นเลยเนี่ยสบายๆเลี้ยงแบบ
สังเกตเบิ่งหมูป่าแท้ก็คือตรงหางของมันจะเป็นพั่วน้อยๆเห็นบ่
อืม
เห็นบ่หางพั่วน้อย
สายพันธุ์นี้กับเบาแอดก็เพิ่งจะเคยเห็นเด้
ๆเออ
เนี่ย
มันจะเป็นพั่วเห็นบ่หางมันน่ะ
ครับ
เห็นบ่
เนี่ย
เออเป็นพั่วออก คือนี่คือสายพันธุ์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
แอบดูหมูป่า
ถ้าเป็นถ้าเป็นหมูป่าอีกประเภทหนึ่งก็คือลูกผสมก็คือคล้ายๆกับเหมยซาน
ครับ
อ่าลูกมันจะดก หางบ่เป็นพั่วลายแสกบ่มี
เออ แต่ราคามันก็เหมยซานมันก็ออกลูกดกแต่มันสู้หมูเลือดร้อยบ่ได้เนาะ
ถูกลง อ่าเลือดร้อยบ่ได้
ราคามันจะดีกว่ากัน แต่เพิ่นก็สิได้
ดีกว่าแล้วกันเนื้อ เนื้อมันจะหอมกว่า
แม่น
เออหนังจะหนังที่ที่บ่เหนียวเออกรอบหนัง
บ่เหนียวบ่ อืม เนี่ย ตัวละสองพันนะพี่น้องเนี่ย เนี่ย ตัวเล็กๆเนี่ย อ่า ตัวกลางตัวนั้นก็ประมาณสามพันเนาะ
สามพันครับ
เนี่ย สนใจเนาะครับเนาะที่อยากมีอาชีพเสริม ติดต่อสอบถามมาได้เนาะที่บ้านคำพีน้อย
กระบะแอด กระบะแอดกระบะแอดเลย
อ่าตำบลคำพีอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ จะเป็นอีกที่หนึ่งเนาะครับนี่เพิ่นผลิต อ่าหมูป่าเนาะครับใครสนใจเนาะครับเนาะมีเบอร์โทรเบอร์โทรอยู่บ่ครับเผื่อมีคนสนใจเบอร์หยังเนาะครับ
<laughs> มีครับมี ศูนย์แปดสี่
ครับ
เจ็ดแปดห้า
ครับ
ห้าหนึ่งศูนย์เก้า
ครับ โทรมาได้เลยพี่พิทักษ์
คาทจันทร์
ขัดจันทร์บ่ เนี่ย เป็นคนเรนูนะหากมาเป็นเขยพี่นะพี่น้อง <laughs> เนี่ย สุดงามสุดปังเนาะครับในการเลี้ยงหมูป่าเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวบ่าวแอดอยากขอแนะนำเนาะครับอยากอยากส่งเสริมเนาะเบิ่งเนี่ยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะครับเนาะ เนี่ยเพิ่นก็เลี้ยงง่าย กินง่ายอยู่ง่ายเนาะพี่เนาะ
แม่น
อืม เนี่ยเพิ่นเลี้ยงกึ่งธรรมชาติเนี่ยพ่อพี่พิทักษ์ อืม เนี่ยป่าไผ่เลยนะ พี่พิทักษ์เพิ่นก็ให้แนวทงแนวทางนะครับเนาะบอกเพิ่นบอกว่าเลี้ยงง่ายได้อบ่าวแอดเอ้ยในการเลี้ยงหมูป่า ตรงนี้เพิ่นก็ไปเอามาอยู่จากปุ่นเนาะครับเนาะจากภูพานเนาะกับญาติเนี่ยเนาะเพิ่นเลี้ยงไว้ ตรงนี้คือจะเป็นอีกพันหนึ่งเนาะครับเนาะที่บ่าวแอดอยากส่งเสริม อยากแนะนำแล้วแต่คนมักเนาะครับเนาะอ่ ในการเลี้ยงหมูป่าเสริมสร้างรายได้สุดปังสุดงามของพี่พิทักษ์นี่เบิ่งแน่ที่เพิ่นพาบ่าวแอดมาเบิ่งบ่าวแอดก็อ่าดีใจหลายเนาะครับวันนี้อยู่บ้านใกล้ๆกันยังไม่รู้ว่าพี่พิทักษ์มีอ่าคอกหมูป่าบ่าวแอดก็เสาะหาเนาะครับเนาะอ่าพันธุ์หมูป่าต่างๆเนาะครับเนาะเนี่ยให้เบิ่งแน่เลี้ยงแบบกึ่งธรรมชาติเลี้ยงการเลี้ยงหมูป่าน่ะเอ่อบ่ต้องให้อ้วนนะพี่น้อง เพราะว่าหยังมันจะเป็นไขมันเนาะครับพี่พิทักษ์เนาะ
ส่วนส่วนถ้า
มัน
ถ้าเราเลี้ยงให้อาหารหลายก็คือมันจะไขมันเกิด
อืม
ถ้าเลี้ยงธรรมชาติก็บ่มีไขมัน
เนื้อมันจะหอม
มีแต่เนื้อเนื้อมันจะหอม
ครับ เนี่ยเพิ่นก็ดุดเขี่ยดินไปตามประสาเพิ่นนะครับเนี่ย
เหง้าไม้เหง้าไผ่นี่แหละ
เออเหง้าหมกเหง้าไม้เนี่ยเวลาช่วงหน่อไม้ขึ้นมันก็เพิ่นก็กินหน่อหมกหน่อไม้นี่นะพี่น้องเห็นบ่น่ะเนี่ยสุดปังสุดงามอีหลีเนี่ยอ่าจะเป็นอาชีพเสริมเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเนาะครับเนาะไผอยากเลี้ยงหมูป่าเนาะครับเนาะในการตรงนี้บ่าวแอดก็อยากขอแนะนำอยากอ่าส่งเสริมเนาะครับเนาะอ่าตลาดที่ดีที่สุดก็ปากต่อปากคนในหมู่บ้านบ่ได้พ้อกันบ่ได้ออกขานอกเลยนะพี่น้องเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่บ่าวแอดอ่าให้ดูให้ชมเนาะครับพี่น้องเนี่ยคักหลายเนี่ยเห็นบ่
เออสุดเลยนี่
อืมสุดปังเนี่ยสุดงามเนี่ยขนมันก็จะเป็นลักอีกลักษณะหนึ่งเนาะตรงเนี้ย
อ่า ขนมันจะพอง พองตัวขึ้นมันจะเป็น
อืม
เป็นเส้นขึ้นตรงๆเลย
ครับท้องแล้วบ่ครับสองตัวนี่น่ะ
บ่แน่ใจ
อืม
เพราะว่า
หลายปีแล้วเนาะสองสามปีแล้วตรงเนี้ย
อา กว่าๆครับ อย่างน้อยๆก็ต้องห้าห้าปี
เกือบจะสี่แล้วแม่นบ่
เพราะว่าตอนผมเอามามันก็ มันก็เพิ่งได้ลูกเนาะ
อื ม
มันก็ใหญ่แล้วรุ่นซุมนี้แหละผมเอามาตอนเอามาเทื่อแรกนะ
ครับ
รุ่น รุ่นนั้นเอามา มัน
เดี๋ยวให้บ่ขนมันจะพองขึ้นเนาะ
อันนั้นนะเห็นบ่ ตัวเทิกเห็นบ่สัน
อืม
สันเห็นบ่ สันหลังมัน
แม่น
มันจะขึ้นเห็นบ่ หมูป่านี่ถ้ามัน มันเครียดมาปุ๊บมันจะผึ่ง ผึ่ง
ครับ
ขนของมันนี่เวลาเรา
อืม
เวลาเฮ็ดอาหารปุ๊บ มันจะเป็นเส้นขนที่เป็นเส้นเดียวปักลงไปในเนื้อของมัน
อืม
เป็นเส้นเดียวครับ ลงไปเลยบ่มีขนอื่นแซมนะเป็น
อื
เป็นเส้นเดียวยาวๆเลย
ม
ใหญ่ๆเลยแหละดึงออกมา
ครับ
เวลาทำอาหารปุ๊บอะ เราสามารถดึงออกได้เลยก็ได้
อ๋อ
เส้นขน ขน อันขนของมันน่ะ มันจะบ่มี
นี่เหมาะที่การไปทำอาหารเนาะ
อาหารเมนูที่ว่าส่วนมากก็คือฮิตกันที่สุดคือผัดเผ็ดหมูป่า
อืม แม่นที่ออกดังอ
แต่ที่เขา ที่เขาทำขายก็คือมันบ่แม่นหมูป่า มันเป็นหมูเหมยซาน
ครับ
อ่า ถ้าเป็นหมูป่าแท้ก็คือ อ่า ขนเนื้อ อ่า หนังมันจะ มันจะกรอบ
ครับ
อ่า หนาจริงกรอบ หนังจะกรอบ อ่า บ่เหนียว
ครับอืมคักหลายเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าหยังถึงอ่าราคามันจะสู้หมูขาวไม่ได้ แต่ตรงนี้คือเราไม่ได้อ่าฉีดวัคซงวัคซีนอย่างเนาะบ่ได้ฉีดยงฉีดยาแบบธรรมชาติเลยนะครับพี่น้อง
บ่มีครับบ่ครับบ่ได้มี บ่ได้มีบ่มี
แต่หมูขาวมันจะมีการเร่งสารเนื้อดงเนื้อแดงหลาย ๆ อย่างเนาะ
แม่น
ให้กินหัวหอกหัวอาหาร
เร่งอาหารขึ้น
เออค่าจัดการเพิ่นก็แพงเนาะอ่า ตรงนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรเนาะมันอยู่ที่คนชอบเนาะอ่าในการเลี้ยงเนี่ยตรงนี้คืออ่ามันเลี้ยงง่ายที่บ่าวแอดพามาดูเนาะการเลี้ยงหมูป่านะครับเป็นอาชีพเสริมเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเนาะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพทางเลือกอะไรเนาะหลาย ๆ สิ่งหลายๆอย่างบ่ว่าจะเป็นเลี้ยงงงเลี้ยงงัวเนาะอ่าดีเบิดเนาะครับอยู่ที่ใจเรารักเนาะครับเหมือนพี่พิทักษ์เขารักในการอ่าเลี้ยงหมูป่าตรงนี้มันเป็นเลี้ยงง่ายเพิ่นว่าเนาะบ่ค่อยหยังยุ่งยากหยังกับมันปานใดเนาะอ่าให้อาหารจักมื้อครับ
อ่า แล้วแต่ครับ บางมื้อก็มื้อหนึ่งก็ได้ ต่อวันวันหนึ่งให้คาบหนึ่งต่อมื้อหนึ่ง
อืม บ่
หรือว่าสองคาบเช้าเย็นก็ได้
ครับ อืม เนี่ยทางคอกทางพุ่นอันแต่ก่อนอดีตเพิ่นเฮ็ดอันเลี้ยงหมูขาวอยู่เคยเลี้ยงหมูขาวอยู่บ่
แม่นคอก คอกคอกหมูขาวหมด
พู ทางพุ่นก็หมูขาวเพิ่นก็เลี้ยงเด้พี่น้องเนี่ย
แต่ยกเลิกหมดหมูขาว เพราะว่า
เออเพิ่นยกเลิกแล้ว
ถ้าเลี้ยงหมูขาวแล้วมันจะใกล้กับหมูป่าบ่ได้ เพราะว่ามันคนละสายพันธุ์ มันคนละน้ำเชื้อ อ่า กลิ่นของตัว
อืม
กลิ่นหมูขาวมันสิบ่แรงคือหมูป่า
ครับ
อ่า กลิ่นหมูป่ามันจะแรง ถ้าหมูสองตัวระหว่างอยู่นำกันปุ๊บ ตัวใดตัวหนึ่งมันจะแพ้แพ้กัน
อ
แพ้กลิ่นกันแล้วก็คือ
ืมเบิ่งแหน่เนี่ยตั้งแต่บ่าวแอดย่างเข้ามาบ่มีกลิ่นเลยเดะตามหลักแล้วหมูไปเลี้ยงหมูอยู่กลางหมู่บ้านนี่มันจะมีกลิ่นเนาะแต่ตรงนี้ไม่มีเลยนะพี่น้องเนี่ย
แม่นครับ
เห็นบ่มันดีอย่างนี้เนาะ
ขึ้นนะ อ่า กลิ่นมันจะแรง
อืม
มันจะได้ ได้กลิ่นไกล ได้กลิ่นไกลประมาณ โอ้ โลสองกิโลพู้นแหละ
ครับ
กลิ่น กลิ่นตัว ตัวเถิกน่ะ
ครับ
อ่า เวลามันเป็นสัตว์กับหมูแม่แล้วมันจะ มันจะส่งกลิ่นหากัน มัน มันจะเห็น มันจะได้กลิ่นแล้ว
ที่เพิ่นปล่อยไว้ทางพุ่นก็คือ อ่า ตลาดในหมู่บ้านเด้พี่น้องบ่ได้พอกัน เห็นบ่นี่เพิ่นเลี้ยงลูกเพิ่นเห็นบ่เนี่ย เนี่ย เนี่ยเพิ่นเอาเก็บไว้เพราะว่าหยังเพิ่นใกล้จะฮอดเทศกาลปีใหม่เนาะพี่เนาะ
อืม ครับ
เนี่ย อยู่ในบ้านนี่ก็บ่ได้พอกันเด้พี่น้อง เนี่ย บางคนก็บอกว่าอุ้ยบ่าวแอดอันผมเลี้ยงอ่าหมูป่าน่ะสิไปปล่อยอยู่ไสไป มีตลาดอยู่บ่อนใดครับ บอกแถวบ้านเฮาเนาะครับเนาะจังหวัดสกลนครนครพนมอ่าแล้วก็อำจังหวัดมุกดาหารเนาะครับเนาะละแวกใกล้เคียง แต่ไม่ไปส่งนะครับ อยากได้ต้องมาดูเองเนาะครับ ในอันการหมูป่าและไม่จองด้วยเนาะครับเนาะ
บ่ให้จองครับ
เออไม่ให้จองนะ หลักสูตรของการอ่าเลี้ยงหมูป่า เราจะไม่มีการจอง เพราะว่าอะไรมันจะตัดสิทธิ์คนอื่น เผื่อจองไปแล้วเนาะไม่มาเอาแบบเนี้ย คนอื่นเข้ามาเราก็ มัน
มัน
ก็เลยตัดปัญหาตรงนี้ไปเนาะครับ
คำพูดที่คำพูด
ผิดคำพูดเนาะครับ
ที่คำพูด
ตรงนี้คืออยากได้วันนั้นก็มาได้เลยเนาะครับ มาเจอกันโทรมาไถ่มาถามตามเบอร์โทรเนาะครับ ที่พี่พี่ทักบอกเนาะครับเนาะโทรมาไถ่มาถามกันได้ นี่แหละคืออาชีพเสริมเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเนาะครับ การเลี้ยงหมูป่าเนาะครับเนาะสุดปังสุดงามเนาะครับเนาะกินง่ายอยู่ง่ายเนาะครับเนาะเข้าคอนเซปต์เลย บัดนี้บ่าวแอดก็ขอบคุณเนาะครับเนาะพี่พิทักษ์เนาะครับอ่าหลายๆ ที่พามาเที่ยวมาชมคอกหมูป่าเนาะครับของพี่พิทักษ์อยู่บ้านคำพีน้อยตำบลคำพีอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆนะครับ บัดนี้บ่าวแอดก็พามาเที่ยวมาชมคอกหมูป่าบ้านๆเนาะครับของพี่พิทักษ์อยู่บ้านคำพีน้อยเนาะครับเรียบร้อยเนาะครับมาเบิ่งมาชมเป็นแนวทางเนาะครับเนาะสำหรับคนที่กำลังมองหาอาชีพเสริมเนาะครับในการเลี้ยงหมูป่าเนาะบ่าวแอดจะขออำลาพาจากก่อนนะครับพี่น้อง ขออยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน มั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปเนาะครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนมปกปักรักษาเอื้อยอายน้องนุ่ง ให้อยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีแฮงสุขคู่สุขคนเนาะครับเนาะรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมสุขคู่สุขคนไปได้เด้อครับ เด้อหักหลายแพงหลายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจให้หนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่จังหวัดนครพนม ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปอ่ามานำเสนอให้เอื้อยอายอ่าได้รับชมกันครับ ไปแล้วเด้อครับ เด้อไปแล้วครับ